อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งค่ะ ทุกชิ้นทุกวันเลยนะคะสร้อยคอประหล่ำนี้นะคะ จะเป็นสร้อยคอประหล่ำทรงเครื่องค่ะ ทรงเครื่องนั้นก็หมายถึงมีสีสามสีนะคะ ก็จะมีเพชรนะคะ แล้วก็ทับทิมไพลินค่ะ งานสวยมากๆนะคะ ประหล่ำนี้ได้รับแรงบันดาลใจนะคะ ช่างได้รับแรงบันดาลใจมาจากโคมไฟของจีนค่ะ นึกออกไหมคะ เนี่ยจะเป็นโคมไฟแบบนี้ค่ะ หมายถึงความรุ่งโรจน์นะคะ รุ่งเรืองค่ะ แล้วก็หมายถึงความมีชื่อเสียงนะคะ ชีวิตที่ประสบความสำเร็จค่ะ ก็เลยออกมาดังนี้เลยนะคะ และพร้อมด้วยสามสีนี้เป็นสีมงคลเช่นเดียวกันนะคะ เพชรหมายถึงความแข็งแกร่งนะคะ สีเขียวก็คือความร่ำรวยค่ะ สีแดงก็คือความมีชัยชนะนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เรือนทองนะคะ ประมาณชิ้นนี้เปอร์เซ็นต์สูงเลยนะคะ ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงๆเลยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตะขอเป็นตะขอทอง เก้าหกห้า นะคะ นิ่มๆค่ะ เดี๋ยวเทสให้ดูนะคะ นิ่มนุ่มนิ่มนิ่มนะคะ ถอดเข้าถอดออกง่าย อืมไหม นิ่มเลยค่ะ ปุ๊บนะคะ แล้วก็จะมีห่วงทดด้วยนะคะ ความยาวรวมเส้นนี้นะคะ สิบหก นิ้วค่ะ แล้วก็จะมีห่วงทดด้วยนะคะ น้ำหนักชั่งรวม แปดจุดแปดหนึ่ง กรัม น้ำหนักดีด้วยค่ะ และเรามาดูนะคะ ลูกตุ้มนะคะ ลูกตุ้มกลมก็คือกลมดีไม่มีบุบนะคะ อ่า ต่อมาอีกเม็ดหนึ่งนะคะ อีกเม็ดหนึ่ง ลูกตุ้มอีกเม็ดหนึ่งก็กลมกลิ้งดีนี่นะคะ ลักษณะของเขาก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ ท่านใดชอบงานโบราณและก็ที่มีความหมายดีๆ ใส่แล้วดูเท่นะ งานโบราณลักษณะของประหล่ำเนี่ยยังคงฮิตอยู่ตลอด เพราะว่ารูปลักษณ์ของเขาร่วมสมัยเท่มากๆค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นสร้อยประหล่ำแบบสามแท่งนะคะ เราก็จะเจอสามแท่งนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะคะ ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ ก็เรามาดูกันใกล้ๆซูมนะคะ ก็จะมีทับทิมไพลินแล้วก็เพชรซี่เช่นเดียวกันค่ะ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นทองคำนะคะ ร้อยทองนะคะ เห็นไหมคะ อ่า งานเก่าแท้ค่ะ งานเก่าแท้มาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็น้ำหนักนะคะ เจ็ดจุดหกหก กรัมค่ะ น้ำหนัก เจ็ดจุดหกหก กรัม ความยาวเกือบเกือบจะ สิบแปด นิ้วนะคะ ความยาวเกือบจะ สิบแปด นิ้วค่ะ อันนี้คือลักษณะ สายสร้อยนะคะ ตะขอเป็นตะขอทองเก้าหกห้าเช่นเดียวกัน นิ่มๆนี่ค่ะ นิ่มเลย แล้วก็จะมีห่วงทดนะคะ ตรงนี้ยาวประมาณหนึ่งนิ้วนะคะหนึ่งนิ้วนิดๆประมาณนั้น ท่านใดที่ชอบงานโบราณนะคะ ก็ทักได้เลยค่ะ ปลำหายากค่ะ สร้อยข้อมือธารวดีค่ะ ก็ธารวดีเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆท่านชอบมากๆเลยนะคะ ชิ้นงานค่อนข้างหายากค่ะ แก้วฟ้า อันนี้เหมือนลาพิสนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันทีละเม็ดนะคะ อาเกะ สวย อันนี้ก็อาเกะ อาเกะเนี่ยจะมีหลายสีนะคะ เป็นแก้ว แล้วก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นอาเกะเขียวหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ เหมือนลูกมังคุดเลยนะ ก็ได้ดีไซน์มาจากธรรมชาติ นี่ค่ะ หุ้มทองแบบนี้ กระจุกทอง งานสวย ดูค่ะ ดูกัน ดูกันให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเม็ด เม็ด เม็ดขนาดไหนเดี๋ยวนาวัดให้นะคะ เม็ดกำลังน่ารักค่ะ กำลังน่ารัก อ่า โดยประมาณประมาณนี้นะคะ ค่ะ ความยาว สิบแปด เซนนะคะ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงมากอ่ะ เก้าสิบแปด นะคะ เก้าสิบแปด ใส่แล้วอยู่ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงค่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตะขอเรามาดูกันนะคะ ตะขอ เก้าหกห้า ค่ะ นิ่มๆนะคะ อ่า ท่านใดที่มองหาประหล่ำนะคะ ชิ้นนี้เดิน เยอะมากที่กรุงเทพนะคะ ได้เส้นเดียว โอ้โห เป็นอะไรที่ฮิตจริงๆนะคะ ประหล่ำเนี่ย แล้วก็หายากด้วยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรแถวโบราณนะคะ ปกติแหวนแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใส่เป็นคู่นะคะ ท่านใดที่มีอยู่แล้วหนึ่งวงนะคะ ลองพิจารณาจับคู่กันไปใส่เป็นคู่นะ หรือท่านที่ยังไม่มีเลยนะคะ แนวนี้นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยวงนี้ได้เลยนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เรือนทอง เก้าเค หน้าขาวปาหะค่ะ น้ำหนักนะคะ ชั่งรวม หนึ่งจุดห้าหนึ่ง กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ค่ะ ปกติเราจะเจอเป็นกุหลาบล้วนนะคะ เพชรนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าแหวนแนวแบบนี้เราจะส่วนใหญ่จะเจอกุหลาบล้วน แต่วงนี้มาแปลกนะคะ มีเพชรแท้เหลี่ยมเกสรอยู่ หนึ่ง เม็ดด้วยค่ะ ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ต่อมาเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมโชว์ความสวยงามได้เลย แกะกล่องปุ๊บ คุณโชว์ความสวยงามได้เลยนะคะ เพชรไฟดีค่ะ เพชรไฟดีใช้ได้เลยค่ะ ก็เป็นแหวนบางๆเล็กๆ นึกออกนะคะ นึกออกนะ เดี๋ยวเราใส่ให้ดูค่ะ นี่เลย ใครที่มีแล้วจับคู่นะคะ ใส่คู่ ใครที่ยังไม่มีเริ่มต้นด้วยวงนี้ได้เลยค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นทับทิมนะคะ ทับทิมสีแดงเสียเจียมาคี ชิ้นนี้เจียมาคีไฟดีด้วยค่ะ คุณดูได้เลยนะคะ มาในราคาส่งค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้า สิบสี่ เค เนี่ย เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้า ถ้า สิบแปด เค อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบแปด นะคะ ก็อยู่ในช่วงกลางๆค่ะ เพราะว่ายิงเปอร์เซ็นต์มาได้ หกสิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดแปด กรัมค่ะ แล้วก็ประดับไปด้วยเพชรแท้นะคะ เหลี่ยมเกสรด้วยค่ะ และจะมีกุหลาบอยู่หนึ่งเม็ดนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็คือเป็นเกสรนะคะ แล้วก็ไซส์นะคะ ไซส์เดี๋ยวนะเทียบกับเหรียญให้ดูนะคะ เพราะว่าทุกคนมีเหรียญเนาะ แล้วก็ไม้บรรทัดเนี่ยบางทีคุณอาจจะไม่มี เดี๋ยวนะจะเทียบให้ดูนะคะ คุณดูพลอยค่ะ สวยมาก สีเขาออกแดงอมม่วงนะคะ แล้วก็เจียมาคีด้วยค่ะ งานเหล่านี้จะเป็นงานโบราณนะ งานเหล่านี้จะเป็นงานโบราณค่ะ จี้ ก็เราต้องดูหูจี้ให้ดีเรียบร้อยดีทุกประการนะคะ ด้านหลังค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเทียบกับเหรียญเอ่อยี่สิบห้าตังค์ให้คุณนะคะ เทียบกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ค่ะ ไม่รวมห่วงนะคะ ยี่สิบห้าตังค์ไม่รวมห่วงนี่ค่ะ อยู่ประมาณนี้เลย ห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาส่งพลอยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ซูมอีกค่ะ นี่ สวย แล้วก็เพชรแท้ด้วยนะคะ อ่ะ ดูไกลๆบ้าง อ่า เวลาเราใส่แล้วอยู่ที่ต้นคอเราเนี่ย เรานึกดูเวลาเราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย วิบวับวิบวับแบบนี้เลยนะคะ น่ามองแล้วก็มีเสน่ห์มากๆค่ะ ชิ้นนี้นะคะ มองเผินๆเนี่ย เราจะนึกว่าเป็นนิลนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นิลค่ะ เขาบอกว่าเป็นอาเกะนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงดีนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สามจุดห้าเจ็ด กรัมนะคะ แล้วก็ลักษณะเนี่ยเป็นคล้ายๆธารวดีในรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ คุณจะเห็นเนี่ยค่ะ เส้นขาวๆนะคะ เห็นไหมคะ จะมีเส้นขาวๆรอบๆเนี่ยมองไกลๆนะคะ ห่วงใหญ่โตดีแล้วก็แข็งแรงดีได้ภาษาใต้เขาเรียกชับเลยนะ ห่วงนี่ชับ ชับหมายถึงแข็งแรงนะคะ อันนี้ดูกระจุกค่ะ แล้วผิวก็ผิวอาเกะก็มันวาวดีด้วยค่ะ มันวาวดี แล้วตรงนี้เพิ่มความหวาน โอ้โห สีเส้นนี้ชอบจัง คือสวยเลยนะตรงนี้นะคะ สวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ งานเหมือนใหม่กริบเลยนะ ท่านใดที่ชอบงานที่ดูแล้วแปลกๆ ดูแล้วขลังๆนะคะ สีดำเนี่ยเขาว่ากันว่าจริงๆแล้วถือว่าไม่มีสีนะคะ อืม เสริมเสน่ห์ในความลึกลับน่าค้นหาค่ะ อันนี้คือไซส์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเทียบกับเหรียญสิบนะคะ สันสันข้างอะนะ อ่ะ เห็นไหมคะ ดูความอวบอ้วนอะไรอย่างนี้นะคะ ของเม็ดนะคะ สวยอะ ดำตัดทองนะคะ นึกถึงพระนางคลีโอพัตราเลยนะ นี่ค่ะ พระนางจะนิยมสีแบบแนวแนวนี้นะคะ เสริมเสน่ห์ค่ะ ลึกลับน่าค้นหาค่ะ ปีมังกรนะคะ ใครที่เกิดปีมังกรปีนี้ หรือลูกหลานใครที่เกิดปีมังกรนะคะ ดูชิ้นนี้แล้วก็ลองตัดสินใจพิจารณาดูได้เลยค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง สามพันสามร้อย บาทนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองยิงมาได้สูงเลยนะ แปดสิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดสองเก้า กรัมกับเป็นจี้ทองคำลงยานะคะ เอ่อ เป็นอะไรที่หายากค่ะ ไซส์ประมาณ ยี่สิบห้า ตังค์นะคะ เดี๋ยวนะจะให้คุณดูใกล้ๆค่ะ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะอยู่ในหมวดของงานทองโบราณนะคะ เอ่อ ยุคใหม่นี้ตามร้านทองเขาไม่มีงานแนวนี้แล้วนะ อันนี้จะเจอในเฉพาะหมวดงานโบราณ ซึ่งประมาณว่าเก่าค้างตู้แล้วก็ เป็นอะไรที่ต้องค้นหามากๆยากด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใหม่กริบเลยค่ะ โอ้โห ใหม่กริบเลย ใครที่เกิดปีมังกรปีนี้นะคะ พิจารณาเป็นพิเศษเลยนะ อ่า นี่ค่ะ ไม่รวมห่วงค่ะ ไซส์ อันนี้เหรียญยี่สิบห้าตังค์นะคะ อ่า แล้วเราดูลงยากันใกล้ๆ ลงยายังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ นี่ สวยมากค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นงานที่ต้องขีดเส้นใต้ย้ำๆเลยนะคะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหายากเนื่องจากว่าเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดเลย ท่านที่ได้รับจี้ไปที่เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งหมดนะคะ วันก่อนนะ ก็ลองพิจารณาเป็นพิเศษดูนะคะ ส่วนท่านที่ไม่ได้จี้ไปก็ไม่มีปัญหาค่ะ เราเริ่มต้นด้วยแหวนวงนี้ก่อนก็ได้ เราเก็บไปทีละชิ้นทีละชิ้นเป็นการต่อจิ๊กซอว์นะคะ ชิ้นนี้จะเป็นเรือนปาหะค่ะ ปกติเรือนปาหะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเม็ดยอดของแหวนนะคะ จะเป็นเหลี่ยมเกสรแล้วก็บริวารจะเป็นเหลี่ยมกุหลาบ แต่ชิ้นนี้เม็ดยอดก็เกสรบริวารก็เกสรนะคะ เป็นเกสรทั้งหมดเลยค่ะ และมาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท เพชรขาวกริบคุณดูด้านข้างนะคะ แล้วก็ ตัวเรือนขาวผิวของเพชรกับตัวเรือนกลืนกันแบบว่าขาวๆเหมือนกันนี่ก็แสดงว่าน้ำเก้าเจ็ดขึ้นนะคะโดยประมาณนะคะเห็นไหมคะหันข้างค่ะแล้วก็น้ำหนักชั่งรวม สองจุดห้า กรัมไซส์เนี่ยเล็กนิดหน่อยเล็กไปหน่อยไซส์สี่สิบเจ็ดแต่คุณสามารถทำใจได้นะคะคุณอยู่เมืองหลวงเมืองใหญ่นี่โอ้โหสบายมากการจะซ่อมแซมนั่นนู่นนี่นะคะเป็นเรื่องที่เล็กๆเลยอะสำหรับคุณนะคะแต่สำหรับนาเนี่ย เอ่อไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี ไม่มีช่างนะคะพูดง่ายๆเลยไม่มีช่างที่จะ มีการเลเซอร์ที่ปักใต้ไม่มีนะคะแล้วแถมนะคะคุณไปเนี่ยเร็วมากๆด้วย ใช้เวลาแป๊บเดียวไปทิ้งไว้แล้วก็ไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งกลับมารับของโอ้โหสบายมากๆเลยนะคะชิ้นนี้เม็ดยอดนะคะเพชรเม็ดยอดใหญ่ด้วยนะประมาณยี่สิบตังค่ะแล้วก็บริวารมีทั้งสองตังและหนึ่งตังแต่นาตีในราคาหนึ่งตังไปทั้งหมดเลยนะคะก็รวมแล้วยี่สิบแปดตังนะคะ รวมแล้วยี่สิบแปดตังแต่จริงๆอ่ะเกินเพราะว่าบริวารเนี่ยบางเม็ด สองตังนะคะแต่นาตีนับที่หนึ่งตังทั้งหมด สวยมากขาวมากนะคะไซส์แหวนสี่สิบเจ็ดค่ะคุณสามารถเพิ่มไซส์ได้ประมาณ สามถึงสี่ เบอร์หรือถ้าจะเกินกว่านั้นคุณลองปรึกษาช่างดูจริงๆเขาทำได้เยอะนะคะเขาทำได้เยอะค่ะเพชรสวยมากๆเลยค่ะ นะคะ สวยน่ารักมากค่ะท่านใดชอบทักได้เลยนะคะ ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวค่ะที่จะได้เกสรทั้งหมดนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นงานโบราณเล็กๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะจะเป็นจี้หัวใจค่ะตรงกลางเนี่ยสามารถไหวได้นะคะพลิ้วไหวได้มีตุ้งติ้งนะคะมาในราคาเพียง สามพันเก้าร้อย บาทค่ะตัวเรือนเป็นปาหะนะคะน้ำหนักชั่งรวม หนึ่งจุดศูนย์สาม กรัมค่ะไซส์ประมาณยี่สิบห้าตังค์นะคะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะเม็ดละประมาณเจ็ดตังค์ค่ะ เห็นไหมคะเห็นนะคะและบริวารจะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบค่ะ เกสรกับกุหลาบนี่ต่างกันตรงที่ cutting นะคะหมายถึงว่าเหลี่ยมกุหลาบเนี่ยจะมีเหลี่ยมประมาณเก้าเหลี่ยม เหลี่ยมแบบตึกจึกจึกจึกเขาตัดลายอะนะคะแล้วก็เกสรเนี่ยจะเยอะกว่าประมาณ ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด เหลี่ยมนะคะ ชิ้นนี้ก็น่ารักอีกชิ้นหนึ่งนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเทียบกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ให้ดูนะคะ เทียบกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ อยู่ประมาณนี้ค่ะ อยู่ประมาณนี้เลยนะคะอ่าท่านใดชอบงานน่ารักกุ๊บกิ๊บแบบนี้นะคะก็ทักได้เลยนะคะ เรียบร้อยดีทุกประการ สวยน่ารักค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นหัวใจจิ๋วๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะ หัวใจจิ๋วๆชิ้นนี้ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ เรือนเป็นปาหะนะคะ แล้วก็น้ำหนักประมาณ หนึ่ง กรัมค่ะ เพชรตรงกลางจะเป็นเม็ดละประมาณ ห้า ตังเป็นเกสร แล้วก็บริวารจะเป็นกุหลาบนะคะ ชิ้นนี้จะต่างกับชิ้นตชิ้นแรกก็คือ ชิ้นนี้จะ เขาจะไม่มีเขาเรียกบานพับ ไม่มีบานพับนะคะ จะเป็นหัวใจที่ตั้งๆแบบนี้เลยค่ะ เพชรตรงนี้ประมาณ ห้า ตังบริวารกุหลาบ ท่านใดที่ไม่ชอบดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งนะคะ ชอบความแบบว่าอยู่นิ่งๆนะคะ ก็ลองดู ชิ้นนี้ได้เลย แล้วก็เทียบกับเหรียญยี่สิบห้า ตังค์นะคะ ยี่สิบห้า ตังค์ค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ ของเหรียญยี่สิบห้า ตังค์นะคะ อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ งานโบราณวันนี้มี สิบ รายการค่ะ ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ งานเหล่านี้เนี่ยคุณใส่กับสร้อยอิตาลีก็จะน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้พร้อมโชว์ค่ะ แล้วเรามาชมชิ้นงานสวยๆใช้เวลาด้วยกันอีกนะคะ เวลาแห่งความสุขระหว่างเราเนี่ยมีเรื่อยๆบ่อยๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ